สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะ วันนี้มาพบกับทิฟฟี่อีกแล้วจ้า ทิฟฟี่อยู่ประจวบอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้กลับที่ สวัสดีกับภาพทะเล บรรยากาศที่อ่าวประจวบค่ะ แวะกินข้าวนะ ระหว่างทางกลับบ้าน นี่ค่ะ บรรยากาศทะเล นี่ค่ะกำลังปูสาดกันแล้วค่ะ กินข้าวนะ ซื้อแกงมาหม้อหุงข้าวก็เอามาเอง เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวกันมาเลยนะมีแกงไรบ้าง อันนี้เกาเหลา คั่วหมูค่ะซื้อเมื่อกี้ต้มหมู ปลาทอด
ครับลงไปแมงดา
น้ำพริก น้ำพริกแมงดาของแม่วะ เอาค่ะแจกข้าวมาค่ะทุกคนกินข้าวกันเลย
ช่วยว่า
กินข้าวข้างทะเลบรรยากาศ ร่มๆนะมีป่าต้นส้น มาค่ะกินข้าวกัน กินข้าวเสร็จแล้ว
อันนี้แบบนี้นะ
เดี๋ยว พาเด็กไปเล่นน้ำ
เอาใส่ในนี้ได้ไหมอ่ะคนละที่กระจุก
อุ้ยไม่ใช่เล่นน้ำค่ะเดินเล่น เดี๋ยวไปแลพาเด็กไปเดินเล่นนะ ไปเดินเที่ยว
ค่ะ
ไปเลยจ้า
เดี๋ยวจะเรียกคนลาง
ไปค่ะ ไปเดินเที่ยวกัน อากาศ แดดดีเลยนะ เด็กๆเดินไปตรงนู้นกันแล้ว อุ้ย ไหนมาดูซิได้หอยกี่ตัว อ้าวไหนเอามาโชว์เอามาโชว์ ไหน โอ้โห ได้เยอะเลย เอามาทางนี้ มาทางนี้ครับ ทางนั้นมืด เอามายืนทางนี้ เอาไหนโชว์โชว์โชว์ ของพี่พัดได้ถุงหนึ่ง ของนาว่า ได้หนึ่งฝา หอยอะไรนี่ โอ้หอยอะไร
ไปตุ้ม
เก็บไปไหนนี่พี่พัดเก็บไปไหน ฮะ
เก็บเอาไปปล่อย
เก็บเอาไปปล่อย
เอาไปปล่อยที่บ้านนะ
ปล่อยที่ไหนอะ
เบื้องต้นนะเดี๋ยวระวัง
โอ้ ไปเดินไปทางนู้น เอาขวดเอาผักแก เรือกำลังจะออกนะคะตอนนี้ แต่ว่าเรากำลังจะกลับบ้านค่ะ
เราอย่างเนื้อแบบนั้นเนี่ย
ไป บรรยากาศดีแดดเมียงร้อนจังแต่ว่านะ
ขึ้นเลย
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวไปสถานีต่อไปกันแล้วนะ ต้องไปเล่ว่าไปที่ไหนเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะแวะที่ไหนนะ ไปเลยจ้า ถึงแล้วจ้าสถานีเที่ยว ตามทางนะก่อนถึงบ้าน ตรงนี้เป็น ชายทะเลค่ะที่ละเมนะ ใกล้ๆลาดใต้เขียมจริงๆอยากมาเที่ยวลาดใต้เขียมแต่ช่วงนี้เขาปิดอยู่นะคะให้ สถานการณ์โควิดเนี่ยดีขึ้นก่อนถึงเขาค่อยเปิดเขาเขียนป้ายติดไว้ค่ะ ก็เลยอดเที่ยวเลยนะตลาดใต้เขียม ตอนนี้มา ปูซ่าขาสั่งส้มตำมากินนะ นี่ ส้มตำกุ้งแล้วก็ตำไทย ไก่ข้าวเหนียว มาค่ะทุกคนมากินกันเลย
เดินพุ่งพุ่งมาเลยเดียวละ น้องมาเร็ว มาเร็ว เอาเดินเลยเดินเลยเดินพุ่งเลยเอาเดิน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 ตรงนั้นเลยเดินเร็ว เดินดึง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  เอาเดินกันนะน้องเดินตรงนี้เดินดึงดึงเลย เอาเดินเร็ว เอาขึ้นเร็วเดินเร็ว
ไม่มาก่อนนะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวทิฟฟี่พาทุกคนไปดูหอยนะคะ เดี๋ยวทิฟฟี่จะพาไปเลกเขากำลังหาหอยกันค่ะไปเลกกันนะว่าเขาหาหอยไร ไปเลยจ้า ป้าคะหนูขอดูหน่อยได้ไหมคะหอยอะไร ขอดูหน่อยค่ะหอยอะไร
หอยเสียบ
หอยเสียบนะทุกคนขอดูนะ อ๋อตัวเล็กๆเอาไปทำอะไรกินนะคะ
ดองน้ำปลา
ดองน้ำปลา เวลาหาเขาหายังไงอะคะ
นี่น้ำมันมากหรือว่าถ้าพอน้ำลงแล้วก็มันได้ขอบขอบ
อ๋อ
ได้เยอะ
ตอนนี้น้ำมันเยอะเนาะ นู่นค่ะเขากำลังหาอยู่ ไปครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของทิฟฟี่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กินไรกันเสร็จแล้วนะทิฟฟี่ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า ลาไปด้วยภาพทะเลสวยๆนะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ